สวัสดีครับ เรามาอัปเดตสูตรวิ่งบนตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับ13งวดเดินดีต่อเนื่องกัน12งวดมาสะดุดเมื่องวดที่แล้วนะครับนะฮะ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะนะครับสะดุดงวดเดียวอย่าเพิ่งทิ้งนะครับมาดูกันอีกสักงวดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ายังสะดุดดูเราค่อยมาปรับสูตรกันใหม่นะครับมาดูสถิติย้อนหลังกัน ตั้งแต่งวดวันที่16เมษายนกันเลยนะครับ โดยใช้สูตรหลัก โดยใช้สูตรตารางเทียบนะฮะใช้สูตรตารางเทียบนะครับคือ0นะครับ0คู่กับ6นะครับ1คู่กับ5ครับ2คู่กับ4ครับ3คู่กับ3 4คู่กับ2ครับ5คู่กับ1นะครับ6คู่กับ0นะครับ7คู่กับ9 8คู่กับ8 9คู่กับ7นะครับ นะฮะ ใช้ตารางนี้นะครับใช้ตารางนี้นะฮะเป็นตัว เทียบนะครับเป็นตัวเทียบโดยใช้ หลักแสนนะครับโดยใช้หลักแสนเทียบกับตารางนะครับ เรามาดูกันตั้งแต่งวดวันที่16เมษายนเป็นต้นไปนะครับ งวดวันที่16เมษายนหลักแสนคือเลข0ครับ0เทียบ จับคู่แล้วได้คือ6นะครับจับคู่ได้คือ6นะฮะเลขที่ออกคือ221609ครับ เข้า6นะฮะครับคือเข้าที่หลักร้อยนะครับ ต่อมางวดวันที่2พฤษภาคมนะครับหลักแสนคือเลข2 2จับคู่กับ4นะครับ นะฮะ2จับคู่กับ4เลขที่ออกคือ399459เข้า4นะครับเข้า4ที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมางวดวันที่16พฤษภาคม หลักแสนคือเลข3 3จับคู่ได้กับ3นะครับ เลขที่ออกคือ141737เข้า3ที่หลัก10ครับ งวดต่อมางวดวันที่1มิถุนายน หลักแสนคือเลข1 1จับคู่กับ5นะครับเลขที่ออกคือ511825ครับ เข้า5ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมางวดวันที่16มิถุนายนนะครับ หลักแสนคือเลข5 5จับคู่ได้กับเลข1นะครับ เลขที่ออกคือ073816เข้า1ที่หลัก10นะครับ ต่อมางวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ หลักแสนคือเลข0 0จับคู่ได้กับ6เลขที่ออกคือ082 460เข้า6ที่หลัก10นะครับ ต่อมางวดวันที่16กรกฎาคมนะครับหลักแสนคือเลข0 0จับคู่ได้กับ6เลขที่ออกคือ449 764เข้า6ที่หลัก10ครับ งวดวันที่1สิงหาคม หลักแสนคือเลข4 4จับคู่ได้กับ2นะครับเลขที่ออกคือ272 932เข้า2ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมางวดวันที่16สิงหาคม หลักแสนคือเลข2 2จับคู่ได้กับ4ครับ เลขที่ออกคือ254 004 เข้า4ที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดวันที่1กันยายน หลักแสนคือเลข2 2จับคู่ได้เท่ากับ4ครับเลขที่ออกคือ638 684เข้า4ที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดวันที่16กันยายน หลักแสนคือเลข6 6จับคู่ได้กับ0ครับเลขที่ออกคือ240 650เข้า0ที่หลักหน่วยครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1ตุลาคม หลักแสนคือเลข2 2จับคู่ได้เท่ากับ4นะครับ เลขที่ออกคือ887 102ครับเลขงวดนี้ครับที่ว่าสะดุดนะครับ จากจำนวนทั้งหมด13งวดนะครับ เดินต่อเนื่องกันมา12งวดมาสะดุดงวดที่งวด13นะคืองวด วันที่1ตุลาคมนะครับเรามาตามต่อกันนะครับตามต่อกันงวดวันที่16ตุลาคม หลักแสนคือเลข8นะครับ8จับคู่ได้เท่ากับเลข8นะครับนะฮะเรามาดูกันงวดนี้นะครับว่า8จะมาหรือเปล่าครับนะฮะถ้า8ไม่มาเดี๋ยวเรามาปรับสูตรกันใหม่นะครับนะฮะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับสูตรทุกสูตรมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อย่าลืมครับเช่นเคยครับเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามกันได้ที่หวยเด่นเลขดังบันเทิงดีนะครับ ขอบพระคุณครับที่รับชมนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ